อืมอืม อ่ะสวัสดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง catdyloveok กันเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เราจะมาในแบบของจริงกันนะ พี่จะให้ทำเล่นๆ เฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ย ฮะ อย่าคิดจะทำอะไรมั่วตัวสิจ๊ะ ไม่งั้นจะโดนนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับ ฮะ อืม อืม อู้